สวัสดีครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้เราจะสอนวิธีการดู เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเจริญพรบนและเจริญพรล่างนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในอดีตเมื่อประมาณสักเกือบ50 ปีแล้วนะครับในปีพ.ศ. 2517เนี่ยเหรียญเนี้ยออกจากวัดเหรียญหนึ่งประมาณ10 บาทนะครับ10 บาทเท่านั้นนะครับ ใครจะเชื่อนะครับวันนี้เหรียญหนึ่งเป็นแสนนะครับและเหรียญละ ถ้าจะสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับแชมป์ดำๆนะครับ ผิวลมน้ำตาลเดิมๆแล้วกันนะฮะ บางเหรียญออกเข้มบางเหรียญออกจางๆนะครับ ผมรับเช่านะครับเหรียญหนึ่ง140,000 ถึง 150,000 บาทถ้าสวยๆนะแต่ถ้าจมูกถลอกหน่อยปุ๊บเหลือหลักหมื่นเลยนะครับผมรับเช่าแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าถ้าสวยแล้วจะมีราคาแพง นะครับในอดีตนะครับเหรียญหลวงพ่อปู่ทิมรุ่นนี้นะครับเจริญพรล่าง แพงกว่าเจริญพรที่อยู่ข้างบนเจริญพรคืออะไรนะครับคำว่าเจริญพรที่เขียนอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้อยู่ข้างบนเขาเรียกว่าเจริญพรบนนะครับเจริญพรล่างก็คือ อยู่ข้างล่างนะครับเขียนตัวเขียนอยู่ข้างล่างอันนี้คือเจริญพรล่างในอดีตเจริญพรล่างแพงกว่าเจริญพรบนนะครับแต่ปัจจุบันเจริญพรบนแพงกว่าเจริญพรล่างนะครับเจริญพรล่างเนี่ยจะเป็นเหรียญลมน้ำตาล ส่วนเจริญพรบนจะเป็นเหรียญที่ไม่ลมครับเป็นเหรียญผิวไฟปั๊มมายังไงก็อย่างนั้นเลย นะครับวิธีการดูนะครับเราจะต้องดู รายละเอียดขององค์พระให้ชัดเจน โอ้โหเนี่ย เส้นสายรายละเอียดของหน้า การแกะพิมพ์นะฮะหน้าตาจะต้องลึกคมชัดนะครับ พื้นผิวเนี่ยจะต้องมีธรรมชาติ เส้นสายรายละเอียดตัวหนังสือมาดูตัวหนังสือคำว่าเจริญพรเนี่ย จะต้องเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้วันนี้ผมลองเอามาอัดคลิปดูนะครับ นี่มันจะมีเส้นเสี้ยนหลายๆเสี้ยนเลยดูคำว่าเจริญพรยอหญิงกับพอพานนะมีเส้นขีด ในตัวพอพานติดขีดแตกขึ้นมาข้างบนนะฮะยอหญิงมีขีดแตกขึ้นไปเล็กๆนะสำหรับเจริญพรล่างนะ ครับแล้วก็ดูปลายหางกอไก่ตัวนี้ อิสริโกตัวนี้นะครับกอไก่เนี่ยกอไก่ตัวนี้นะนี่เดี๋ยวกอไก่ตัวนี้นะ กอไก่ตัวนี้นะเดี๋ยวดูพร้อมกัน ซูมได้ไหมเอ่ยซูมไม่ได้แล้ว นี่ เห็นไหมมันจะมียึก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 ตรงปลายหางกอไก่ สระโอมีแตกเล็กๆนะครับเห็นไหมมีติ่งเล็กๆตรงสระโอ นะครับอันนี้คือเจริญพรล่าง นะครับ แล้วเราก็ดูตัวตัด นี่ ผมซูมก่อนตัวตัดจะซูมยากนิดนึงนะฮะ นี่ตัวตัดต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีของปลอมเลียนแบบเยอะมากเลยนะฮะการเช่าหาต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราต้องดูพื้นผิวผิวพรรณบางคนเนี่ยสำหรับคนที่มีความชำนาญแล้วเห็นแค่ผิวบอกได้เลยว่าแท้หรือปลอม นะครับ อย่างผมเนี่ยเห็นปุ๊บผมบอกเลยว่านี่แท้แน่ปลอมแน่นะครับ นี่แบบนี้ และส่วนสำคัญนะส่วนใหญ่จะมีครีบปิ้นเกินตรงบริเวณตรงนี้นะ ขอบสันขอบตรงนี้ข้างบนนะ จะมีเนื้อปิ้นเกิน เห็นไหมเห็นไหมมีขี้ปิ้นเหมือนเป็นร่องลงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นร่องอย่างนี้ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับปัจจุบันยังไม่เคยเห็นเก๊นะครับถ้าเจอร่องแบบนี้ส่วนใหญ่แท้เลย แบบนี้นี่คือเจริญพรล่างนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมค่อยๆซูมเข้าไปให้เห็นรายละเอียด2เท่าหน่อย2เท่าซูมไม่ได้2เท่านี้ นี่เห็นไหม ดูคำว่าไล่ใช่ไหมระหารไล่ไม่เอกโอ้มี ไม่นี่แตกจะงอยลงมาเลยนะครับ พื้นผิวเห็นไหมมีเสี้ยนเต็มเลย แบบนี้นะครับ ใครมีผมรับเช่าเหรียญหนึ่งนะครับ 150,000 บาทแต่ต้องจมูกแบบนี้นะ จมูกต้องสวยๆแบบนี้นะแต่ถ้าจมูกแบนจบเลยราคาตกเลยนะครับเอามาที่เจริญพรบนเจริญพรบนก็ตอนนั้นก็ออกจากวัด10 บาทเหมือนกันฮะ เนื้อทองแดงออกจากวัด10 บาทวันนี้ผมรับเช่าผิวไฟแดงๆแบบนี้ 200,000 บาทนะใครมีก็เอามาขายผมได้นะกดมาที่ส่งมารูปมาที่ SIBOY 66 ตัวได้เลยนะครับ SIBOY เลข66 ตัวนะครับ นี่แบบนี้นี่ผมจะซูมให้ดูเส้นสายรายละเอียดซะก่อน แต่ต้องผิวไฟแบบนี้นะแต่ถ้าไม่มีผิวเห็นไหมฮะ ผิวส้มๆแดงๆแดงๆส้มๆเนี่ย ถ้าไม่มีนะถูกเลยนะ หลวงปู่ทิมเจริญพรบนถ้าไม่มีผิวแบบนี้จะถูกเลยแต่ถ้ามีผิวแบบนี้ขายผมได้เหลือ 200,000นะครับผมรับเช่านะ นี่ดูจมูกเส้นสายรายละเอียดเห็นไหมพื้นผิวเนี่ยต้องดูว่ามันจะมีเสี้ยนคมๆเห็นไหมพื้นผิวดูเห็นไหมพื้นผิวคำว่าเจริญพรเนี่ย เป็นเส้นตารางตรงที่ผมซูมเนี่ยผมซูมให้ดูอีกทีนะ ซูมได้เท่านี้นะฮะ นี่เห็นไหมพื้นผิว เนี่ยตรงช่องว่างบริเวณนี้นะเป็นเส้นตารางเลยตรงนี้นะ ลองดูกัน เห็นไหม แบบนี้เลย พื้นจะต้องคมๆมีเสี้ยนคมๆแบบนี้เห็นไหมตามพื้นเนี่ยผมจะให้แสงสะท้อนเข้าไปนะ เห็นไหมมีพื้นมีเสี้ยนมีเส้นขนแมวนะครับ แบบนี้เยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ตัวตัดต้องเป็นแบบนี้ โอ้โห พอดีวันนี้ผมเพิ่งจะอัดคลิปการวิธีการดูครั้งแรกนะอาจจะไม่ค่อยคมชัดมากเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการอัด นี่แบบนี้นะครับเส้นสายละเอียดต้องแบบนี้เจริญพรอยู่ข้างบน แต่ถ้ามีโค้ดแบบนี้ ราคาก็จะแพงขึ้นอีก เห็นไหม มีโค้ดทอทหารเห็นไหมตรงสังกติด้านล่างตรงนี้นี่นะครับ ปลายหางสังกติมีทอทหารอยู่อย่างนี้จะมีราคาแพงขึ้นมาอีกหลายหมื่นบาทนะครับ นี่มาดูเส้นดูเส้นพื้นผิวนะฮะมันมีเสี้ยนเต็มไปหมดเลย นะครับ หากว่าใครมีนะครับอยากจะขายหรืออยากจะแบ่งปันให้ผมส่งรูปมาทาง SIBOY เลข66ตัวได้เลยนะครับสำหรับเหรียญถ้าเป็นเจริญพรเนื้อเงินนะครับเหรียญหนึ่งเป็นล้านนะผมรับเช่านะครับถ้าเป็นทองคำทองคำจะมีเฉพาะเจริญพรล่างครับ ทองคำเหรียญหนึ่งนะครับ20 ล้านผมรับเช่านะหากว่าใครมีส่งรูปมาได้เลยฮะ SIBOY เลข66ตัวนะครับโอเคครับไปก่อนนะครับบอยท่าพระจันทร์ไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาให้ดูกันใหม่นะครับกับเหรียญหลวงพ่ออะไรคอยติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับ